เพื่อนๆเคยอยากจะหยุดช่วงเวลาดีไว้กับใครสักคนไหมครับ หยุดความวุ่นวายที่รุมเร้ารายวัน พักไว้ก่อนหน้า แล้วออกมาคลองความเป็นส่วนตัวชั่วครู่ขณะ restart กับคนรู้ใจ แล้วค่อยกลับไปต่อสู้กันใหม่ ตามเรามาเลยครับกับเวลาเวียนรีสอร์ท ท่ามกลางอ้อมกอดของขุนเขาที่เขียวขจีเกือบตลอดทั้งปี ยังมีรีสอร์ทน่ารักน่ารักถูกซ่อนเอาไว้อยู่ครับคุณผู้ชม เวลาเวียนรีสอร์ทวังน้ำเขียว ห่างจากกรุงเทพประมาณ 3 ชั่วโมง ห่างจากโคราชประมาณ 1 ชั่วโมง ดีกรีของผืนป่าแห่งนี้ เป็นจุดโอโซนที่นับได้ว่าอากาศดี เป็นอันดับที่ 7 ของโลกเลยนะครับ รีสอร์ทเป็นสไตล์โมเดิร์นสวยงาม สอดคล้องเข้ากับธรรมชาติ ห้องใหม่สะอาดอยู่ตลอดเวลา แต่ละโซนของที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องของสระว่ายน้ำครับ ไปที่ไหนก็เจอคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นสระรวม หรือว่าสระส่วนตัวในวิลล่า บ้านเป็นหลังก็เข้าทีครับ ด้วยประสบการณ์ที่มากกว่า 10 ปี การบริการไม่ต้องพูดถึงครับ เจ้าหน้าที่ที่นี่ใจดีทุกคนเลยครับ เข้าใจลูกค้า มีรีสอร์ทร้านอาหารกันด้วยนะ อยู่ในป่าไง กลัวลูกค้าจะเข้าออกลำบาก เลยยกร้านอาหารมาไว้ที่นี่ซะเลย รสชาติอาหารของเชฟก็อร่อยสุดพลังครับ ราคาสบายกระเป๋าจับต้องได้ ตื่นเช้ามาก็มีเบรคฟาสต์อาหารเช้าไว้รอรับบริการ ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย เพราะอยู่กึ่งกลางระหว่างเขาใหญ่และวังน้ำเขียว ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมกำลังมองหาสถานที่พักผ่อนในวันหยุดยาวอยู่แล้วแล้วก็เวลาเวียนชื่อนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมรีวิวที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
บิ๊กแมพรีวิว